มาติดตามการผ่อนคลายมาตรการคุมเข้มโควิด -19 ครั้งสำคัญของสหรัฐอเมริกานะคะเมื่อศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐหรือ CDC ค่ะออกกฎใหม่เมื่อวานนี้นะคะสำหรับชาวอเมริกันค่ะโดยยกเลิกคำแนะนำในการสวมใส่หน้ากากอนามัยในกรณีที่ไม่ใช่พื้นที่เสี่ยงค่ะ โดยทางศูนย์ป้องกันควบคุมโรคสหรัฐหรือ CDC ออกกฎใหม่เมื่อวานนี้นะคะให้ผ่อนคลายมาตรการคุมเข้มโควิด -19 ยกเลิกการแนะนำให้ชาวอเมริกันสวมหน้ากากอนามัยในทุกพื้นที่ที่ไม่มีความเสี่ยงโควิด -19 รวมถึงนักเรียนในโรงเรียนด้วย มาตรการคุมเข้มที่ปรับใหม่ของ CDC ยังเปลี่ยนไปให้ความสนใจน้อยลงต่อการตรวจหาเชื้อโควิดและจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่หันไปเน้นให้ความสำคัญกับสถานการณ์ผู้ป่วยในโรงพยาบาล CDC ให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่ามากกว่า70% ของประชากรอเมริกันอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงการระบาดโควิดในระดับต่ำหรือปานกลางที่จะทำให้ผู้ติดเชื้อมีอาการทรุดหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาลก็คือผู้ที่อยู่ในข่ายของการผ่อนคลายครั้งนี้ล่าสุดไม่จำเป็นต้องสวมหน้ากากอนามัยอีกต่อไป อย่างไรก็ตามกฎใหม่ล่าสุดของ CDC ยังคงแนะนำให้ชาวอเมริกันโดยเฉพาะเด็กนักเรียนคงการสวมใส่หน้ากากอนามัยต่อไป หากอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงต่อโควิด -19 สูงโดยมีชาวอเมริกันราว28%ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ยังมีความเสี่ยงสูงซึ่งมีประมาณ37%ของพื้นที่ทั้งหมดของประเทศและยังแนะนำให้ผู้ติดเชื้อโควิดทั้งที่มีอาการและไม่มีอาการ ไม่สมควรที่จะหยุดใส่หน้ากากอนามัยค่ะ นอกจากนี้กฎใหม่ของ CDC ยังไม่ได้ยกเลิกการบังคับสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในระบบขนส่งมวลชนที่สถานีรถไฟรถบัสรวมไปถึงสนามบินแต่อย่างใดค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของทาง TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดข่าวสาร รายการสด รวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ